ก็เปิดให้ทดลองเล่นไปแล้วกับ MechaBreak เกมขับหุ่นยนต์มัลติ 6 ต่อ 6 จากค่าย Amazing Season Games โดยเราจะรับบทเป็นคนขับอย่าง Driver กับการออกสนามรบไปพร้อมกับหุ่นยนต์อย่าง Mecha เพื่อไปแย่งชิงทรัพยากร มั้ง เพราะตอนนี้เนื้อเรื่องเกมยังไม่บอก ผมก็เลยมั่วไปก่อน ระบบในเกมตอนนี้เราสามารถเลือกหุ่นไปออกด่าน แต่งหุ่น แต่งคนขับ และมีโบงงามๆ ผมหมายถึงแฟชั่น ในช่วง beta มีโหมดการเล่นยึดพื้นที่ โหมดเติมพลังงาน โหมด team deathmatch และโหมดดัน payload อ๋อแล้วก็โหมดขุดเจาะ signature ของตัวเกมจะอยู่ตรงส่วนของ mecha หรือตัวหุ่นเป็นหลัก เช่น Skyrider เป็นหุ่นประเภทเครื่องบินสายกลาง มีจุดเด่นในด้านของ Air Combat หรือการโจมตีทางอากาศเป็นหลัก แต่ด้านการ support ค่อนข้างต่ำ และเกราะของตัวหุ่นนั้นแพ้ทางกับการโจมตีระยะประชิด และประเภทของอาวุธที่เป็นปืนใหญ่ เนื่องจากเกมอยู่ช่วง beta ทำให้ปัญหาในตัวเกมที่เจอกันบ่อยจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของหุ่น ผมจะไม่รีวิวเกมอย่างเต็มที่จนกว่าเกมจริงจะออก หลังจากนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ gameplay จาก 4 วันเต็มๆ ก็เตรียมข้าวเตรียมขนมให้พร้อมแล้วก็เชิญรับชมให้สนุกครับ อันรอ
เล่นอะไรดีวะดูก่อน
กูจะเบียวมาคอสดิ The be the one the sally moon
อ๋อ
เออ มันต้องส่งคนไปเรียกอะไอ้เหี้ยที่ลองมาแล้ว โอ้โห โคตร เออเหนื่อย <laughs> คือบางทีเราไม่รู้ว่าไม่ตายกับอะไรอะ
นี่ไอ้เกมเฮียนี่แม่ง ขายโมเดลมากเลยหุ่นหน้าต่อมาก
ใช่
กูว่าไม่ทันขายอ่ะ
หุ่นหน้าต่อแต่คนหน้าต่อ
ไม่
กูว่าถ้าเปิด
ก็ น่าทำเป็นสำเร็จรูปมากกว่า
เกมกูขาย
โอ้นั่นไม่หนุกอะดิ
เออเพราะส่วนใหญ่ของเจ๊กมันก็มีต่อเว้ยแต่ส่วนใหญ่สำเร็จรูปเอ้ยสำเร็จรูปมันเยอะกว่านั่นไหมอ๋อ ไอส่งของอะ
กุญแจ
ไอส่งชาร์จไปลง
ส่วนมากเห็นแต่กุญแจ เออส่วนมากเห็นแต่ของอะ
ใช่
中央発射場まで運んでください。
ผมหาเพลงกัน
payload ส่งของแล้วก็ team deathmatch ตอนนี้ที่มี
อืม
แป๊บนึงไอ้ต้นลงสีเป็นมาชินก้า
Let's go จะไปจุดไหน
ไม่บอก
A B C
ไม่บอกด้วยอี
เอ
แต่อันนี้ได้อยู่นะเรามีตัว protect ยิง missile ได้อยู่มี snipe 2ตัวบิน2ตัวได้ ไป อ๋อเหี้ยกูปรับ ultra ดีกว่า <laughs> ชิบหายแล้ว
อืมอืมมันมากตอนนี้
ยังไม่เริ่มเลย
ฟรีฟรีไอ้พวกรถไฟฟ้า
โอ้ ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
ไอ้ซิปเปิล
ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึง
เครื่องมันแรงอะเนาะ
ผมโดนลุม ผมแตกแล้วไม่โชคดีผมโดนลุม แม่งเจอ Panther ปั๊บผมขนลุกเลยเหี้ย
แล้วตัวมึงก็เป็นตัวแพ้ทางด้วยพอออกท่าทีนึงก็ได้แค่ปืนอะ ฝากท่า โกโน่อะ แต่ปืนแรงนะ ถ้าใช้จังหวะดีๆก็คือ work อะ
แม่งเปิดเมทัลลิก้า กับหุ่นแล้วเปิดเมทัลลิก้า
เรียบร้อย double kill เดี๋ยวเก็บเครื่องบินให้ ต้น Falcon ข้างหลังระวัง
เห็นอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเถอะ
Falcon ตุย Falcon ไหมวะ
โอเค
ได้
ไอ้เหี้ยมันเถอะไอ้สัตว์
ไหนเป็นเธออยู่นะไปช่วย
ลากกูอยู่
ร้อย แบตหมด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  โอ้แม่งสองตัวเลย ช่วยด้วย เป็นตัวอยู่ด้านหลัง
Panther Panther Panther
โอ้
Panther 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 Panther
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
เฮลไอ้นี่เฮล โอ้ไม่ได้ละ ตัวอะไรวะอ๋อสกาย
นี่ดิวะ เกมหุ่นที่เราตามหามานาน
เวน Is that me the one that's selling moon?
สวย
ไอเอเชียแม่งจะล่อพี่แล้ว ร้อยก่อแตก
อืม
เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่งสกายไรเดอร์ น่านฟ้าเป็นของกู
แตกไปแตก ข้างล่าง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างล่างแตกโอเค เฮ้ยยังแพนเทอร์แพนเทอร์
ยังมันปลดเกาะได้ มันใส่เกาะแล้ว เวน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่แบตหมดพี่แบตหมดพี่แบตหมดพี่โดนตึ๊บเรียบร้อยสวยแล้ว เรียบร้อยสวยเลย
กรอบ โอ้ยแม่แพนเทอร์กับตัวหุ่นเริ่มต้นมันเมื่อไหร่กู
The power is light. The right.
ไอ้เชี่ย เราเป็นกู600,000เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
สเปซวูฟสเปซวูฟ เจ็ดแม่ แตกคู่
ไม่ได้ดูตอนนี้อยู่แต่ข้างนอกนะ
เออ
มันล่องหนไปแล้ว นากามิอยู่ตรงใกล้ฐานนะระวังด้วยเดี๋ยวละ ล่องหนอยู่
โอ้
จิบหายแล้วไงกูอะมีปัญหา อันนี้ปัญหาของพี่แล้ว แม่งมิดซ้ายก็ยิงมั่ว ยิงได้แต่ปืนอย่างเดียว
กูเข้าที่ก่อนนะ
sniper อ๋อเพื่อนนี่วะ
ไอ้เชี่ยข้าง
อย่างนี้พี่วะ
ในบ้านไอ้สัตว์โดน
เอา <laughs> ไอ้เจ๊กินกันเองแล้ว
ไอ้เหี้ยในบ้านโดนไอ้สัตว์
ต้นนะเออต้น
โอ้ไอ้เหี้ยในบ้านโอ้ในบ้านสองตัวไอ้สัตว์
เข้าไม่ได้ทีนี้
In your hand is life.
เอ้
โอเค
ยเอาซะ
ไอ้เชี่ยในบ้านสามตัวไอ้สัตว์
แม่งเอ้ย ยัดกูใหญ่เลย
ทุกคนก็จะ
ช่วยตัวเองอยู่ตอนนี้ ไม่ว่างกันอยู่แต่ละคน ตอนนี้มันเอาฐานเราแล้ว มันเอาเจ็ตเราแล้ว
ตายไปเฮีย
อินโฟโนปืนมันยิง
ยิงเทียหน้าต้น มันต้องยิงข้างข้างข้างอ่ะ
มันยิงช้า
ต้องยิงข้างปล่อยข้างปล่อยข้างแล้วก็ใช้พวก skill ในตัว
ใช่
มันก็เลยลำบาก
แต่มันยิงชาร์จได้ผมยิงชาร์จดีกว่า
เออ protect หน่อย เอาของไปโหลด
กำลังปล่อย missile ตามหลังตัวที่ตามหลังอยู่
ที่ผายคุณโดนจับ โอ้ยแบตหมดแบตหมด ต้องเล่นแบบสายพิวอะแล้วก็ไป อัพโหลดอย่างเดียว
ใช่
โอ้ยข้างในไม่ไหว
ไม่
ก็ช่วยได้อยู่นะ
ใช่ข้างในไม่ไหวข้างในมันเยอะมาก
อืม
ตอนนี้เจอ Panther กับไอตัว basic ล่ออย่างเดียวเลยกู
จีสัสกังฟู ตายหาแล้วตานี่โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้ยเน็ตกู
ฆ่าไม่ได้เลย โดนอยู่วะ
เรียบร้อย
สวย
ยัดของยัดของแล้วยัดเลยตอนนี้
อ่า
ต้องเอาไปยัดแล้ว
ส่วน
อ๋อแล้วก็หมดขุดเจาะ ไม่มีใคร
ของมีวะ
มันอยู่ข้างในอย่างเดียวข้างนอกยังไม่เสร็จเลยตัว B อ่ะ
สวย
บินตาย
เอาได้คือเอา B อ่ะแต่ต้อง protect แล้วนะ เตรียมตัวเดี๋ยวเอาแล้วก็รีบไปพื้นที่ protect เลย
โอเคโอเคกูแคมอยู่โปรเทค
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย Panther มา ไปแล้ว
ผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างใน
ลงแล้ว ช่วยหน่อย เร็วๆมันมาแล้ว เดี๋ยว
อืม
โอ้ย ตุยตุยตุย หยุดหยุดไอ้ตัวข้างในหยุดไอ้ตัวข้างใน ไปหยุดแล้ว เรียบร้อยหยุด เฮ้ ชนะ
อุ้ยหน้าว่ะไอ้ที่แปดแปดอุ้ยเฉย
อุ้ยเต็มเดียว
อินโฟโน่ผมได้จังหวะแบบตัวยืนกับพื้นไม่ก็ตัวในอากาศอะอยู่กันเยอะๆอะ ไม่ใช่กันเยอะแบบผมต้องไล่เก็บอะ
อืม
พี่พอ get ปะ ผมไม่สามารถให้พวกแม่งอยู่กันนั้นได้
ว่ะ
มาคอสเซเว่น ประโชดโคตรอันตราย นี่ไอ้ต้นยิงอย่างมันเลยกูตั้งท่า ต้นเราโดนล่อซื้อเราโดนล่อซื้อต้นเราโดนล่อซื้อ ช่วยพี่ด้วย ลุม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 พวกเราทำได้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่กระสุนหมด
พวกเราทำได้ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
ไม่ตัวแล้วเหี้ย พี่น้องบูคังไงนี่ แม่งป้อมทั้งคู่ด้วยไอ้สัส ใครยิงกูวะ ใครไม่รู้ช่วยอยู่ เหี้ยไม่น่าช่วยแม่งเลย แม่งมีเกาะ ช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมยิงก็โยนครับ
กระสุนผมหมดกระสุนผมหมดกระสุนผมหมดเลยผมจะแตกผมจะแตกผมจะแตก
ช่วยด้วยต้นช่วยกูโอ้ โอเค แม่งมีเกาะแก้วโอ
เฮ้ย้
ย
อีขายไอ้สัตว์ อืมใช่ไหม
กระสุนหมดกระสุนหมดใครก็ได้ช่วยด้วย ห่วยอะไรมึง ห่วยอะไรมึงมาดิห่วยอะไร ห่วยอะไรไอ้สัส กระตุย พยายามตั้งโล่เชื่อกู พยายามตั้งโล่หุบตั้งโล่หุบเพราะมันถึกกว่าถ้ามึงปล่อยแบบนิ่งๆมาใจนั้นเลยแล้วก็ยิงอัดเลยมึงไม่ต้องสนเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย
<laughs>
กูให้ทริคมึงแล้วใช้มันซะ
sniper หนักแม่งฟรีว่ะ
สเตโกโซ แม่งหลอกกูแล้วไอ้เหี้ยนี่ อวยอะไรมึงอะ
โอ้ย sniper อีกแล้ว
ต้องหนใช่ หรือหนัก
ไม่หนักหนักหนัก
ผมว่าผมต้องให้เกมที่นี่มี macro อะบางทีผมลนกดไม่ทัน
เออ มึงตีรัดกูมึงตีรัดเหรอมึงตีรัดเหรอไอ้สัตว์เรียบร้อยตอน
โอ้แล้ว sniper หนัก เลยเหรอ
กูเก่งแค่นั้นแหละ
โอเค
แม่งบินเป็นยุงเลยสัตว์
อ่ะเออ
เอาดี brother
Yeah brother
yes brother
เนี่ย
we will conquer for the emperor
เราเป็นสีพวก ตรงข้าม Yeah brother
เหี้ยนี่ไง brother help
I'm coming for
แล้วก็ไม่บอก
I'm coming for your help I'm coming for your help
ไอ้เหี้ย Emperor อะไรวะ Imperial แหล่งไทยได้นี่ ตายไปซะ
Emperor will protect you.
กูมาแล้ว แมว
<laughs>
โคตรเร็วเลยอ่ะ มันน้อยหนักอะมาเด็ก
เออปวดมันอยู่ ขอแตกซะหน่อยขอแตกแล้ว
เรียบร้อยดับเบิลคิว
สวย ตัวไอ้ฝักโกเบียมาขอแตกอยู่วะเดี๋ยวจะไม่ใช่ยา
กูโดนขัดกัน อินเฟอร์โนฮะ ถ้ากูมีกระสุนกูว่ายัดหน้ามึงได้อะไอ้ฮาน ไอ้ควายไอ้ควาย <laughs> ไอ้ควายไม่เห็นโลกกู กูชอบหุ่นยนต์ที่มี missile
อืม
อะไรไอ้ควาย มีโล่แล้วมึง
อืมอืมสนใจกูสิ
เฟี้ยว มึงเฟี้ยวอ่ะมีโล่แล้วมึงเฟี้ยวอ่ะ ฮะ กูเป็นคนที่ชอบอะไรเยอะๆอยู่แล้วด้วยไอ้เหี้ย กดสักทีดิมึงมีโล่มึงเฟี้ยว มึงมีโล่แล้วมึงเฟี้ยว
ไอ้ตัวไหนจะตายแล้วสวย
เออยังไม่ตายยังมีเกาะขั้นสุดท้ายเพราะมันใช้เกาะ มึงมีโล่มึงเฟี้ยว
อุ้ยชิบหายแล้ว
ชอบใช่ไหม บาเทอร์ลุม
อืมจับไปได้สิ จับไปได้สิขังกูแล้วอ่ะ
ลุมมันบาเทอร์โอ้
ขังกูแล้วกูฟันที่โดนแค่นั้นแหละ
ระวัง เราสู้รบไปด้วยกัน
แล้วก็ brother
ไอ้โลหน้าโง่ไปไกลดิ แป๊บนึงกลางโล่ใหม่ก่อนโล่พังแล้ว อ้าวเหี้ยโล่พังโล่แม่งตัวเดียวสิ
อืมอืมอืม
อัดมัน
พี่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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ลอยลงไป
มาที่พี่มาที่พี่ตั้งโล่เลย
อืมอืม
<laughs> เออแตกแตก
มันมีโล่ มันมาหาเราแล้ว อย่าไปกลัวมันอัดมัน มันใช้โล่ไปคุ้มไอ้เหี้ยนี่ ถ้าพี่ตาย
พี่ครับพี่ครับมันอยู่หน้าเลยแบบมัน
ไม่ต้องห่วงพี่
โอ้ยเย็น
อยู่หน้าเราเลย
ตุยไป
ฮะ
เหี้ยมันชิบหาย
ไอ้เหี้ยออกความยังเป็นมันอยู่ไอ้เหี้ย
มือไอ้เหี้ยอีหน้ากับของไอ้ต้นเป็นอย่างเงี้ยกับกูอะแบบไอ้ต้นอยู่ข้างหลังกูก็อยู่ข้างหลังปะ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 ยิงกันทั้งคู่
อืม
โคตรมันเลย
ผมชมพูไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
กูอยู่คนเดียว
มีอยู่คนเดียว
เออมีคนเดียวผมชมพูอะ
Top Finisher ว่ะ
400,000ได้อยู่กู
ได้อะไรวะ
ไอ้เหี้ย2 ล้านเลยวะ
ฮะกลัว
ได้เมนเหมือนกัน
เออ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่
2 ล้านเลย
ไอ้เหี้ยแม่
เกมมันสนุกมากเลยไม่เหมือนโดต้าไอ้เหี้ยเครียด